ครับผมนี่ก็ยังอยู่กับเสียชัดบออยู่นี่แหละครับสวัสดีครับเสียครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยรูปรอมามันอนันดาเวลิงแฮมเพิ่นได้ยันจังว่าเดี๋ยวคุยกันดนทายิ้มบ่ปากเด้พี่น้องเนี่ย เสน่ห์ลึกหลายก็ย้อนเขาเอิ้นเสียชัดบอ <laughs> มาชมรถหนึ่งล้านสี่แสนบาท เห็นปะเสีย
ครับผม
เออซื้อมากี่ปีแล้วตัวเนี้ย
ยังยังไม่เข้าสองปี
อืมอ๋อไอตัวนี้มาที่หลัง
ครับ
ตัวโน้น เออก็โครงสร้างภายในพ่อใหญ่ก็เลยมาช่วยวัดบอกมันทำงานร่วมไม่ได้เนาะ
ตุลานี่ก็สองปีพอดี
เออครับ โครงสร้างภายในนี้ก็เร็วจวดจ้าดดีอยู่นะครับพี่น้อง อ่าถือว่าเก่านอกจริงครับ หลังจากนี้ก็วัดเหมือนเดิมนะครับเสียชัดโอเคอันนี้ได้ control มือแจ๋ว
ครับ
มีเบา control เท้าหน่อยแต่ก็ไม่ถือว่าเพราะเราไม่ได้ใช้บ่อยอยู่แล้ว control เท้า
ครับ
ปั๊มลูกนอกนี่โอเคเสียงเสียงดีอยู่ มีเบาปั๊มลูกใน
ครับ
นะครับ คราวนี้ก็จะยังไม่แนะนำให้ซ่อมหรอกสังเกตได้ง่ายก็คือตัวนี้มันจม นะครับก็รออีกสักฤดูกาลสองฤดูกาล เราค่อยรื้อไปให้ช่างธงดู ว่ามันพอซ่อมได้ก็ซ่อมแต่เสียดายเพราะว่าตอนนี้ไม่อยากจะรื้อเพราะว่าถ้ารื้อมันจะไม่เหลืออะไรแท้ <laughs> แต่คิดว่าซ่อมได้อยู่หรอกรถเสียนะนะครับเพราะว่าท่อนกลางยังไงก็ต้องก็ต้องดีอยู่ นะครับเพราะว่าเป็นของของเก่านอกมา
ครับ
ผมว่าตอนนี้น่าจะมีแค่บล็อกกระเพจเป็นแผล นะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่า angle ฝาหลังนี่ก็สามารถขัดเอาได้ นะ
ครับ
อาจจะได้เปลี่ยนแต่นิ้วเพราะว่านิ้วถ้าดึงแล้วนิ้วหลวม กับแผ่นร้อยนิ้วค่าใช้จ่ายก็อาจจะแค่หมื่นกว่าบาท แต่ทางกรุงเทพเขาจะเอาถูก เออค่าแรงเขาก็สี่ห้าพัน ป๋าไม่เอาหรอกของป๋าค่าแรงป๋าแพง <laughs> แล้วป๋าก็จะให้ที่อยู่ตามไลน์มาเนาะ
ครับผม
ใส่ปุ่มกดอยู่วะเด่น ก็เห็นรับแบบปุ่มกดอยู่นั่น
ครับผมใส่สองเครื่อง
เออโอ้ยอันนั้นมาโชว์หน่อยนะเสียชัด
อันนี้มัน
นี่ไหมเห็นเพิ่นรับ <laughs> บริหารคิดเห็นตะกี้ครับบริหารก็ใส่ตัวนี้แหละ บาเนี่ยไปสอบรถเสียชัดเอ้ยเขาบังคับเขาให้ถ่ายรูปส่งไปให้ด้านอะไรเขาด่า <laughs> เจ้าของรถที่ส่งไล่มาให้ว่าเดินทางยังสี่เด้อกับ <laughs> ป๋าก็เลยได้ใส่อันนี่นี่ได้ใส่เครื่องเนี่ย
ครับ
คราวนี้ลูกหลานเขาก็เปิดช่องเปิดอะไรให้ป๋าก็ลงไปตามสนุกสนานเอ้า คนโทรมาถามนั่นถามนี่ ก็ให้คำตอบมาซอยกันทั้งสี่ละ
ครับ
เออป๋าก็จะเน้นช่วยช่วยชี้แจงว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ครับ
ตัวไหนเจ้าของรถซ่อมเองได้ป๋าก็จะแนะนำให้ไปซ่อมจะได้เรียนรู้ว่าร้านอะไรดีๆอยู่ตรงไหน อย่างนี้นะเออป๋าจะไม่ คือจากได้เงินกับว่ายากแล้วก็จะไปหาค่าย ก็สิเตรียมมานำแล้วเนาะ
ครับ
ว้าวตัวเมื่อกี้นั่น
ครับ
บ่เปลี่ยนโอลิงให้แล้วเออซื้อมาสามพันก็สิว่าแปดพันไปแล้วเสียว่าซั่น
แม่นอยู่ครับ
<laughs> เปลี่ยนไปสองตัวไปแล้วเอาเงินหมื่นหกเสียไปพุ่นละ
ครับ
ยังได้เงินกัน <laughs> สูตรป๋าก็อย่างนี้แหละอันไหนแก้ไขได้ป๋าจะค่าแรงก็อย่างว่าแหละเสียเอ้ยลูกน้องอะไรก็ห้าหกพัน
ครับ
ก็เผื่อได้วิ่งมาช่วยหากันอีกทีเนาะ
ครับผม
โอเคโอเค ดีอยู่เพราะว่าโครงสร้างวาล์วทุกอย่างเนี่ยเป๊ะขึ้นลงดีครับ standby ก็ไม่ค้างนะรถคันนี้แจ๋วอยู่ไอ้ตัวนี้ที่ว่าพวกนี้ก็มันก็สึกหรอตามสภาพมัน
ครับ
ถ้าเกิดมันเบาจริงๆเออทำงานไปมันเบามากๆเราก็ค่อยจูนตัวนี้เสียก็เอานี่เอามาแต้มมาแล้วก็ขันก็จะเก้าสิบองศาได้มันก็จะไวขึ้นอีกแต่ตัวนี้ผมว่ามันไวอยู่ดอก
ครับ
เออโอ้ยซาก็นี่ขั้นละสี่หาแสนเขาก็ประคองขี่ดูเสียไวนะนี่รถนี่แตะไม่ได้เลย control มือก็แจ๋วนี่ว่าแต่หมอสิเสียหลายหมอเราไม่ได้เป็นอย่าง control มือมาเป๊ะเลยเจ็ดร้อยตัวนี้ก็มาสี่ครับนี่อ้าวพาชมรถคันละล้านสี่กล้าซื้อวะบ้านนี่ซื้อมาจากไหนแล้วเสียชัดองครักษ์เนาะเอาเอาโอเคพ่อทหารปิดเบรกตรงนี้ก่อนโลกออนไลน์ก็ใช้มันผ้าให้มาพ่อกันได้คือไปทั่วที่เพื่อกันแล้วพ่อทหารก็ได้ <laughs> โอเคนะครับเสียชัดครับ
ครับครับ
ครับผม